ไม้เอกชลบุรีครับอยากจะแนะนำให้รู้จักกับไม้ขุดล้อมอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับนี่คือโอลิฟเมืองไทยสายพันธุ์สยามครับ พญามะขามจากทางโชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับท่านไหนที่มีบ้านหลังที่สวยครับอยากจะมีต้นไม้ที่มีลักษณะเด่นและเป็นไม้ไทยมีความสง่างามครับมะขามต้นนี้ครับเป็นอีกหนึ่งคำตอบที่รออยู่ณโชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับใช้พื้นที่ในการปลูกประมาณสัก3เมตรไม่เกิน3เมตร50ครับก็สามารถนำวางพญามะขามต้นนี้ได้นะครับหรือว่าจะใช้ก่ออิฐเป็นกระถางให้มีความสวยงามได้ครับมะขามต้นนี้ครับมีความสวยตั้งแต่ฐานรากลำต้นและก็กิ่งก้านด้านบนครับอายุก็ได้สีผิวก็ได้ครับถือเป็นยอดขุนพลเอกของทางโชว์รูมไม้เอกชลบุรีเลยครับท่านไหนที่มองหาไม้สวยๆครับไม้เกรดพรีเมียมครับทางโชว์รูมไม้เอกชลบุรีนั้นได้ตระเตรียมคำตอบไว้รอให้ท่านได้มาช็อปได้มาชมตัวเป็นๆได้มาชมต้นจริงๆครับเมื่อถูกใจครับแล้วก็รับยอดขุนพลยอดไม้คู่บารมีของท่านไปประดับที่บ้านของท่านครับไปประดับที่ธนาคารที่ โรงงานของท่านครับแล้วก็ไปประดับที่บริษัทของท่านครับคิดถึงไม้สวยคิดถึงไม้เด็ดคิดถึงทางโชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับ